สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พา DIY ไฟนะแผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ คือวงจรเนี้ย แผงวงจรชุดนี้ครับที่สั่ง ปิดเปิดนะอัตโนมัตินะ มันเสียนะครับก็ บางคนก็ไม่ซ่อมนะครับก็ ใช้เปลี่ยนแผงวงจรใหม่นะครับวันนี้เราก็จะมา พาต่อนะครับเอ ให้ไฟ ทำทำงานได้นะครับแต่วงจรชุดนี้ใช้งานไม่ได้นะครับมันเสียไปแล้วนะเราจะไม่ซ่อมนะครับ ก็จะมา ต่อใช้แต่หลอด แอล อี ดี นะครับตัวนี้ อันนี้เราก็จะเอาไฟป้อนใส่วงจรนะครับ อันนี้เป็น ตรง เอ ที่เอขั้วต่อนะครับไอแบตเตอรี่นะครับ เนี่ย อันนี้แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตัวนี้ อันนี้เป็น B ลบอันนี้เป็น B บวกเนี่ย ที่เคยต่อไปแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะแผงมีไฟเข้านะครับ นะฮะกดสั่งงานไม่ได้ เนี่ย คือ ชุดควบคุมตรงนี้นะครับเนี่ย มันเสียนะครับ ก็เราก็จะมา ไล่ไฟดูนะครับว่า ไฟอ่ะ มันไป ตรงไหนมั่งนะครับ เราจะได้ต่อ ต่อตรงนะครับ ให้หลอดตัวนี้ทำงานได้ดีกว่ามันทิ้งนะครับ บางคนก็ไม่ซ่อมนะครับแต่ก็เสียดายนะครับก็ ชุดเม็ดไฟเนี่ยยัง ติดอยู่นะฮะ ไฟก็ สามจุดแปด โวลต์ครับ อันนี้ก็สองโวลต์กว่า ตัวนี้พวกนี้จะเป็นพวกไดโอดนะครับตัวนี้ แบบแบบชิปนะครับไดโอด ไฟตัวไดโอดนี่มาหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็น มอสเฟตครับ แต่มีไฟมาถึงตัวนี้นะเนี่ยสองโวลต์กว่า ตัวนี้เราก็ ไม่รู้ค่ารู้เบอร์นะครับเพราะว่าเขา ไม่มีเบอร์ให้ดูเลยครับ ก็ไฟมาถึงจุดนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลองจำสายไฟฮะ ให้ไฟหลอด แอล อี ดี ติดนะครับอันนี้ผมจะใช้สายไฟหนึ่งเส้นกับตัวไดโอดนะครับ เนี่ย หันแถบขาวมาทางนี้นะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้ ก็ผมก็จะเอามาจ้ำใส่ตรงนี้ ซูมให้เพื่อนๆดู เนี่ย ไอตัวนี้มันจะมีสามขาครับฝั่งนี้ขาหนึ่งขานี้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 นะครับมีสามขา ก็จะมาจิ้มฝั่งนี้ ก็มาจิ้มขาที่สามเนี่ย นี่ฮะ หลอด แอล อี ดี ติดนะครับ เนี่ย ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการต่อนะครับพอดีผมมีสองแผง ก็ต่อจุดนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ จะมีเนี่ยขาจะมีหนึ่งสองขากลางและขานี้นะครับ แล้วก็มาต่อฝั่งนี้นะครับมาหาขาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผงน่าจะมาจากจีนครับเขาไม่บอกอะไรเลย เดี๋ยวเราจะที่อันนี้เป็นแผงที่ผมต่อเข้าไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยฮะ ต่อขาฝั่งนี้นะครับ มาใส่ ตรง โคลบนะครับเนี่ย พอดีเดี๋ยวผมไม่ได้จิ้มให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูใหม่ อันนี้เป็นแผง เนี่ย ก็ จิ้มฝั่งนี้นะฮะ ตามภาพเลย แล้วก็จิ้ม ขั้วลบ เนี่ยแผงก็ทำงานเนี่ย ใช้กระแสไฟเส้นหนึ่งกับไดโอดหนึ่งตัวนะครับ ดีกว่า ทิ้งแผงไว้เฉยๆนะครับเอาหลอดตรงนี้ไปใช้งานได้ ตัวเม็ดไฟพวกนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ มาดัดแปลงใช้งานใหม่นะครับ นี่ผมต่อไปแล้ว อันนี้ก็ผมก็ทำผ่านสวิตช์ ปิดเปิดนะฮะก็เอาขั้วบวก มาหนีบใส่ไว้ขั้วลบก็นี่ ตรงที่ขั้วลบนี้ครับ ที่เราต่อสายไฟกับไดโอดไว้ ตรงนี้ อันนี้ผมเป็นแบตที่ มีที่ชาร์จนะครับเนี่ย โมดูลชาร์จนะครับ เวลานั้นก็เสียบไฟชาร์จได้เอาใช้เป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็ ต่อ เปิดสวิตช์ใช้งาน นี่ฮะ เนี่ย ผมปิดไฟก่อน ก็ โอเคนะครับใช้งานได้นะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงดู ก็ เนี่ยฮะเป็นแผงรุ่นนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นพวกไดโอด ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไม่ทรานซิสเตอร์กับ มอสเฟต ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นในวงจรนะครับมีลักษณะนี้นะครับที่ตัวที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้สายไฟนะครับกับตัวไดโอดนะที่ผมต่อเนี่ย เอามาต่อ ฝั่งนี้กับตัว ไฟลบนะครับตัวเนี้ย เนี่ยจะเป็น แบบสามขาครับเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ลองไปต่อใช้งานดูนะครับก็ดีกว่า คือ คืออันที่เป็นสปอตไลท์อะเราซื้อแผงมาเปลี่ยนใหม่แล้วเพื่อที่จะใช้รีโมทควบคุมได้นะครับแต่ตัวเนี้ย ใช้งานไม่ได้ ชุดวงจรนี้ฮะแต่ชุดเนี้ย ยังใช้งานได้อยู่เพราะว่า ตอนที่เรา เอาไฟป้อนเข้าไปเนี่ย ไฟชุดเนี้ยที่ว่ามีบอกสถานะไฟว่า ไฟมีเท่าไหร่นะครับว่าแบตมีเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้แต่ว่าสั่งงานรีโมทไม่ได้ก็ มาดัดแปลง ใช้สายไฟกับไดโอดครับมาต่อแบบนี้ครับ เนี่ย ก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็เราก็ต้องทิ้งครับใช้งานไม่ได้ ก็อันนี้มา เป็นการ DIY ง่ายๆนะครับ ไว้ ต่อใช้งานได้นะครับ ก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่ผมทำหรือว่าจะเอาไป เพื่อนจะไป ดัดแปลง DIY ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ